นี่
โอ้ยปินปิน
ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่มาลัยฟาร์มชะอำนะคะพาปินปินมาเที่ยวค่ะโอเคเดี๋ยวเราไป ซื้อ อาหารให้สัตว์ก่อนนะ ไป นี่เราต้องมาซื้ออาหารให้สัตว์ก่อนนะคะ คุณแม่ซื้อเลยค่ะ
ค่ะ ตะกร้าละ100
เราโอเคให้คุณแม่จัดการเรื่องอาหารสัตว์ไปกันนะเราไปดูกันดีกว่า นี่เฮ้ย มีจระเข้สีชมพูด้วย โอ้โหปินปินตื่นตาตื่นใจอ่ะ ดูอะไรอยู่ครับปินปิน ดูห่านเหรอ นี่ วันนี้ปินปินมากับใครมั่งคะ มากับมี มากับม่าแล้วเจวา คุณแม่ด้วย ป้าด้วยนะ โอเค ตื่นแต่เช้าเลยวันหยุด รีบรีบอยากไปอยากเข้าไปแล้วสิ นี่คุณแม่ ซื้ออาหารสัตว์มาแล้วเอาแจก ไปมาลุยเลย ไปละค่ะลุยค่ะ นี่เราเดินข้ามสะพานเข้ามาสู่มาลัยฟาร์มชะอำนะคะ โอ้ยมาถึงก็เจอห่านมาต้อนรับเราเลยเนี่ย ห่านตัวเบ้อเร่อเลย ยินดีต้อนรับนะคะโอ้ด้านหลังวิวสวยงามเป็นภูเขา ด้านหลังเลย นี่ห่านกำลังกินอาหารอยู่เลยนะคะ ไป หุยมาถึงเจออะไรเนี่ยปิน หมาแคะหมาแคะ
มันยิ้มใส่ปินด้วย
หมาแคะ
ยิ้มใส่ปิน
นี่ม้า ฟันมันใหญ่มากเลยเหรอ
เอาเลยคุณแม่ พี่ควายเผือก พี่ควายเผือกนะคะ โอ้โห โอเคค่ะให้อะไรต่อจ๊ะ เรามาให้แกะต่อ นี่เรามาให้แกะกันนะคะปินปินกำลังให้อาหารแกะอยู่ อะไรนะ นี่
ตัวใหญ่กิน
ไม่เป็นไรเนี่ยตัวเล็กแล้ว
ใช่ โอ้โห แกะมายืนเรียงคิวเลยอะ
ตัวไหน
รอน้องปินให้อาหารนะคะ โอ้โห อิ่มหนำสำราญเลยทีนี้ นี่พี่แกะใกล้ๆเลย โอเค ปินไปไหนคะ อุ้ยไปหาอูฐเลยอะวิ่งไปหาอูฐเลยอะ
รอแม่ห้ามเข้าไปใกล้ลูกพูดให้รู้เรื่องลูก อูดกินกล้วยเหรอ
วางเขากินกล้วย
นี่อาหารอูฐเขาให้กล้วยค่ะ
กล้วย อุ้ยให้พี่อูดมั่งพี่อูดขอลูก
ปินพี่อูฐ อุ้ย อูฐกำลังเคี้ยวอยู่กำลังเคี้ยวอยู่เลย
กินอยู่เลย แล้วก็เป็นเห็นกวางเขากินกล้วยด้วยอ่ะ
กวางกินกล้วยด้วยเหรอ
เหรอ
ใช่
อุ้ยกำลังเคี้ยวอยู่เลยยังไม่หิว
อ้าว
พี่อูดก็กินหญ้าด้วยพี่อูดอยากกินหญ้า
นี่นี่ มาอยู่ด้วยกัน นี่พี่อูฐเขากินหญ้าด้วยนะ เอากล้วยดีกว่า
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
อยากวาง
อะไรนะ
เขากินไปแล้ว
เออกวางเขากินเหรอ
Find it.
นี่ให้อาหารกวาง โอ้โหพี่กวางเขายาวมากเลย
ให้เขา
เออนี่ ชับชับชับ
โอ้
โหพี่กวางตัวนี้เขายาวมากเลยอะ
จะปล่อย
นี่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  ปินให้พี่กวางนะคะโอ้โห
ไปให้ตรงนู้นนะ
เหรอ
โอ้
เออ
มาหาปีนเลยอ่ะ
เชื่องดีเนาะเดินมาหาเลยเนาะ
ใช่ ปีนอะ
เออ
เพราะว่าเขาเดินมาหาปีนปีนไม่ต้อง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเดินกลับ
อ่าฮะ
โอ้ย
อุ้ย ปินอันนี้นกอีมูตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหม นกอีมูอ่ะนี่
โห ตัวเบอร์
แต่ก็ต้องเด็กๆต้องมาต้องคอยระวังด้วยนะอย่าเข้าใกล้นะเผื่อนกเขาจิกนะ โอเค นี่นกอีมู โอ้ยกวางเดินตามปินเลย ใช่ให้อาหารสัตว์ต้องอยู่เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลาค่ะปินรู้จักลาไหมเนี่ย ลา พี่ลาไปเดินเดินไปงุ้นเดินไปงุ้น
มาด้านนี้มา
อ่าฮะอยากให้ลาใช่ไหม เอาหญ้ายาวๆให้ลูกอ่ะ
ไม่แน่ลองดูซิว่าจะยิ้มไหมให้เขาอันใหญ่
โหสัตว์เยอะเลยเนาะที่นี่เนาะ สุดยอดอ่ะ เฮ้ยลายิ้ม ปินบอกลายิ้ม เขาดีใจไงปินมาให้อาหารน่ะ
ลายยิ้มแบบนี้ลายยิ้ม
ลายิ้ม
ปากขาวเลยอ่ะ
ดองกี้ค่ะภาษาอังกฤษเรียกว่าดองกี้ ไปดูนกกระจอกเทศไป
แพรวา
อันนี้อาหารนกเลีย นี่ไง นี่เขามีอาหารให้เลยนะคะ หยอดตัง นี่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 ปินป๋าดูนี่ปินดู นี่ โอ้โหมาเต็มเลยมาเต็มเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมาเต็มเลย มาเต็มเลยอะ แสดงว่าอร่อยใช่ไหม งับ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  อือหือ อือหือ ปินอยากจับตะกร้าไหมอยากจับถ้วยนี้ไหม ไม่จับนะ แค่ดูเฉยๆใช่ไหมคะโอ้ยปินตื่นเต้นค่ะ อันนี้เขาเรียกว่านกเลียเหรอไม่ใช่นกกระจอกเทศเหรอ
เรียนเขายาวมาก
นี่เราก็มาถึงโซนบ่อน้ำนะคะ ก็จะมีพวกหงส์เต็มเลย นู่นหงส์ฝูงหงส์ค่ะ
แต่มันไม่มา
ใช่
มันขี้เกียจว่ายน้ำ
ตื่นเต้นไหมปิน
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ โอ้ วิ่งมาหาเลยอ่ะ
แพะดำค่ะเฮ้ยไม่ค่อยเห็นเลยเนอะแพะสีดำอ่ะ <laughs>
มาปลายืนให้ แหม
ไป ปินไปดูลูกแพะตรงนู้นเร็ว นู่นแพะปินดูตัวเล็กนู่นดิไม่ได้หรอกอันนี้โดนแย่งหมดแน่เลย เอ้ย
ไป
โอ้มันกระโดดแรงนะป้า
อันนี้ลิงดำ
แล้วให้อาหารรูตรงไหนอะ
เขาคงไม่ให้อ่ะ
น่าจะไอเนี่ย
ลิงดำ
เขายังมีกล้วยอยู่
เฮ้ยตัว meerkat เหรอ
อุ้ยรู้ได้ยังไง meerkat นี่ปินปินรู้จัก
นี่
meerkat ด้วยนะคะ
นี่ตัวเล็กนิดเดียวเห็นไหม
อุ้ย meerkat
แพ้เขากินแครอท
เหรอ
รู้เหรอ
ลองดูนะ
เอาให้ดิให้ปินให้ให้ปินให้
แพ้
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยปีนจริ งด้วยนะปีน
ให้ปินปินให้
อ่ะยื่นได้ยื่นได้นี่ยื่นได้
ลิงมันเป็นไรอ่ะ meerkat
ก้มลง
ลิงเป็นไรอ่ะ
เวลาลูก
อุ้ยฟันแหลมมาก
ปินรู้จัก meerkat ได้ไงอ่ะแม่ไม่รู้เลยเขากินแครอทจริงๆเหรอ
ใช่ไงเห็นไหมมีแครอทอยู่อ่ะ
อ๋อ
เออเนาะ อันนี้เข้าไปได้ไหม
โอ้โห คุณแม่ซูมอีกัวน่าดิดูนู่นอีกัวน่าอีกัวน่า อีกัวน่าตัวเบลเลอร์เนาะ โอ้โหเต่า เพียบเลย
นี่ก็เต่านะคะ
นี่กิน
ยืนเฉยๆค่ะเดี๋ยวป้าเข้าไปเก็บเอง ปินไม่เข้าไปใกล้ค่ะลูก
เอ็นอ่ะ ปินโยนลองโยนให้เขาหน่อยดิ โยนให้ข้ามรั้ว
ตัวนู้นมาแล้วตัวนู้นมาแล้วเอาโยน
โยน
โยนสิ
โยนโยนโยน
อุ้ย นกกระจอกเทศกินข้าวโพดด้วยนะ
โยนให้ข้ามไปเลย
เอาปินปินโยนให้แล้วอุ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ถูกยังไม่พอเหรอ
เคลี้ยงเด็กเคลี้ยง
อ่ะโยนใหม่โยนใหม่
เคลี้ยง
โอเคโอเค
เอาเคลี้ยง
เอาโยน
โอ้โห
โอเคทะลุช่องไปเลย อ่ะเอาให้หมดเลย โอเคอาหารหมดแล้ว
โอเค ที่นี่กว้างมากเลยเนาะ อุ้ยมีลิงอีกหนึ่งตัวปินปิน
ลิงหลุดเหรอปิน
นั่นไงลิงนู่นไง
เห็นลิงเปล่า
ลิงเล่นชิงช้าอยู่เอ้า เจวานี่นะ <laughs>
อ้าวเหรอ
เจวานี่ลูก เต่าแบบใหญ่มาก
เต่าดูดิเทียบกับตัวปินนะดูดิ
อือหือ
ใหญ่ไหม ขึ้น
ไม่ได้
โอ้โหดูปลาคาร์ฟเต็มเลย
โยนเลยอ้าว ฟังไปด้วยฟังช่วยไปเลย
โอ้โหปลาคาร์ฟเพียบเลยเนาะ
เขากินดอกไม้ด้วยอ่ะ
กินด้วยค่ะ
โอเคให้อาหารปลาคาร์ฟนะคะก็จะมีขวดนมต่างๆนะ
นี่นะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมาลุมปินหมดเลย
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็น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 
จิ้งหรีด จิ้งหรีด แมลงสาบ
เอาอีกไหม มันจะกระเด็นหน่อยไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันเป็นน้ำมันจะกิน ต้องเขย่าขวด ได้รอก่อนค่ะให้ป้าให้เสร็จก่อนนะ เฮ้ยรอก่อนลูก ปินปินไม่ยอมนะปินปินกลัวน้ำ
โอ้โหดู
ปินปินกลัวน้ำปลาก็
แล้วดูปลานะ
รักกัน
โอเคหมดนะคะ
โอเคหมดแล้วนะคะ
นี่ปินปินก็จะไปให้อาหารกระต่ายนะคะ ให้ค่ะ
ตัวนี้ด้วยตัวขาวด้วยตัวขาวด้วยค่ะ ให้เขาเลยปล่อยเขาเลย เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารจระเข้กันนะคะ
ฮะเราจะไปให้อาหารจระเข้กันเหรอ
ไปดูซิเป็นยังไง
ไม่ใช่จระเข้อันนี้นะ เราจะไปให้จระเข้ที่อยู่ในน้ำ อ๋อ จะได้มองเห็นด้วยใช่ไหม ปินมาอยู่ฝั่งนี้โอเค
อันนี้นะคะเป็นวิธีการให้อาหารจระเข้นะ เอ้ยอ๋อเป็นเหมือนเคยให้เลยอ่ะอุ้ย ไม่ต้องกลัว
อุ้ยเข้ามาเต็มเลยปิน
อุ้ย
กินแล้ว
เฮ้ย
ปินไม่ต้องปิน โอเคโอเคช่วยมีช่วยด้วยนะ
นี่ปินปินให้อาหารจระเข้นะคะดูสิ
ปิน
โอ้โห
แน่นไหมอ่ะ
แน่นดิ หมดแล้วอันแรกอุ้ยตัวนั้นมาอย่างไวอ่ะ
เฮ้ยดูสิ แสดงว่าหิวกันแน่ๆ
อ้าวไม่ต้องเปลี่ยนที่นะให้เอาตัวไหน
ตัวไหนก็ได้
นี่
โอ้ยปินปิน
ไอ้
โอ้
เห็นไหม
กระโดดเลยอ่ะ
เอ
เฮ้ย เฮ้ย
กัดแล้ว
กลับไปแล้ว นี่เป็นนายพรานเก่าหรือเปล่าเนี่ย ดูนะคะปินปินไม่กลัวเลยนะ
แต่ต้องอยู่ในความคุ้มครองการดูแลของผู้ปกครองนะ
โอ้ปินปินอยาก ใช่ค่ะ
อันตรายนะ
นี่นะคะดูอุ้ย
โอ้โห
โอ้โหงับแรงมากอ่ะ
แรงมากเลยอ่ะกิ้งก่าอีกัวน่าตัวเล็ก
ตัวเล็ก
สีสันสวยงามสีอะไรบ้างนะ
โอ้ยไม่เต่า
มีเต่าตัวเล็กด้วยเหรอ อันนี้นกไดโนเสาร์
หัวมันสวยอะดูสิ
ดูดิดูดิ
หัวสีฟ้าๆเลย
นี่นกไดโนเสาร์
เราไม่เคยเห็นเลยเนาะ
โหกำลังกินอาหารอยู่เลย
เนี่ยเขาเขียนว่านกไดโนเสาร์ ชื่อนกไดโนเสาร์นกแคสโซเวเรีย
โอ้โห หายากกันเนี่ย วันนี้เราก็มาเที่ยวมาลัยฟาร์มสนุกสนานมากมายเจอสัตว์เยอะแยะมากมายเลยไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องปินปินด้วยนะบ๊ายบาย
ดูสัตว์อีกตัวหนึ่ง
ดูสัตว์อีกตัวหนึ่งเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะบ๊ายบาย